เฮ้ยเร็วเร็วจัง
นี่ไง
เร็วเร็วเร็ว
ทันไหมคะเนี่ยสี่คนค่ะผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งค่ะ
รอสิบโมงค่ะรอบนี้ค่ะ
อ๋อ
อ้าว
ตอนนี้เรือออกไปแล้วใช่ไหมคะ
บอกแล้ว จำสิบโมงก็ได้สิบโมงก็ได้เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ ตรงนู้น
หนึ่งนาทีก็คือเลทเลยเนาะ
ในศรีราชา That's
มาไม่ทันน่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสาธารณะจำชื่อสวนไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่อยู่หน้าเกาะลอยเกาะลอยอยู่ตรงข้าม ย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าไม่รู้พศอะไรอะนะ พ่ออยู่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาก็อยู่ที่นี่แหละ แล้วปรากฏว่า รุ่นพี่ชวนพ่อ มาเข้าวงชื่อว่าวง Mad Dog Blue
อื้อหือ rock and roll น่าดูเลย
Blues like blues.
Blues เนี่ยแต่ว่าสมัยก็จะอ่านว่า Blue
อืม
Mad Dog Blues ก็แปลว่าไอหมาบ้า
อืม
ชนิดหนึ่งอ่าใช่ไหมแล้วก็รุ่นพี่ก็มาชวนบอกว่าเอ้ยมาร้องเพลงกันหน่อยแต่ มีความสำคัญมากนะเพราะอัสสัมชัญศรีราชาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับกีฬา
อืม
พ่อก็เล่นกีฬาก็ทุกชนิดเลยอะนะ แล้วก็เป็นทีมโรงเรียนด้วย รุ่นพี่ก็มาชวนให้มาร้องเพลงกันแล้วก็จำได้ว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยก็เออเราก็ชอบร้องเพลงชอบอะไรแล้วก็น่าจะมารวมก็จะออกมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาแล้วก็ไปซ้อมห้องซ้อมเล็กๆในศรีในเมืองศรีราชา แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาจะมีประกวดที่เกาะลอย
ได้รางวัลไหม
โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเล่าก่อนดิ
อ่าอ่า
โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเขามารวมกันปุ๊บโอ้มากันเลยนะชนชายชนหญิงเซนต์ปอนอัสสัมชัญศรีราชาแล้วในชลบุรีก็มามาร่วมด้วย ร้องที่เวทีนี้ แต่ก่อนไม่ได้มีเวที จะเป็นอันนี้
อันนั้นน่ะนะ
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวทีแอโรบิกเทศบาลเมืองศรีราชา
เอาเร็วๆหน่อยสิอยากรู้ชนะไม่ชนะ
บิวบิว
เป็นยังไงเล่า spoil หน่อย spoil หน่อยแล้วได้รางวัลไหม
ให้เห็นภาพให้เห็นภาพ
อ่ะทำไมถึงต้องถามว่าได้รางวัลไหมแม่นี้ก็เข้าเรื่องเลยได้เงินมาล้านหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เออไม่ใช่นะ ก็มาประกวดมาร้องเพลงก็ขึ้นไปร้องเพลงแต่ว่าพ่อเลือกเพลงที่ร้องเพลงสากลชื่อเพลงว่า
อ่า รู้รู้
อนุอ่ะร้องก่อน
รู้ฟังไม่รู้ว่ากี่รอบแล้ว
อ่ะอ่ะลองร้องดิลองร้องดิอ่ะ
Rock and Roll is King
Rock and roll is king. Oh let those guitar play play for me
For me play for me
play for me. Oh let that song ring out. That's how it's meant to
วู้
be.
บี
ตึงตักตึงตึงตักตึงตึงตักตักตึงแล้วก็เพลงเป็นเพลง rock and roll แล้วก็เล่นกีตาร์เพราะนั้นมันก็สนุกคนก็แปลกใจว่าผมมาเล่นเพลง rock and roll ตรงนี้
เออ
ปรากฏว่า
ตก
ฉัน
รอบ
ไม่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
นั่นไง
เสร็จแล้วก็กลับไปที่อัสสัมชัญศรีราชา
ได้เงินไหมล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่งได้
ที่ไหน
ก็เนี่ยก็ต้องมาเป็นนูโวถึงมาได้ล้านหนึ่งไง
<laughs> บุญเล่นไปต่อ
นั่นคือต้นกำเนิดของนักร้องหนึ่งในสามของวงนูโวที่เกาะลอยแห่งนี้
โอ้เอานี่ไงลูกสร้างอาชีพ ที่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสร้างอาชีพเลี้ยงดูเรามาถึงทุกวันนี้
อ่า ใช่ opportunities เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องไปมันจะเป็นเป็นตามธรรมชาติเอง เอางี้ดีกว่า
มาไม่มีอะไรทำเลยนะ
พูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพ เดี๋ยวพาไปที่โรงเรียนอัสสัมชัญเดี๋ยวพาไปที่โรงเรียน
อันนี้อวยเลยนะนี่ชม ไม่ไปไม่ไป
ไม่พาไปที่โรงเรียน
หนูไม่ไปไปหลายรอบแล้วโรงเรียนใหญ่มาก
เดี๋ยวตก เรือเรือกี่โมงแล้วอ่ะ
อีก
เดี๋ยวตกเรืออีก
ยี่สิบนาที
โอเค อยากฟังอ่ะตอบคำถามก่อนแล้วกันนะมีเวลา
มองเห็นได้เลยว่าอย่างอย่างจอนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองได้ดีเรียนหนังสือก็เก่งกีฬาก็เด่นร้องเพลงก็เลิศคือไม่ได้อวยจอนนะแต่อยากจะให้เป็นตัวอย่างให้ลูกมองเห็นพ่อเนี่ยคือแบบทำยังไงอ่ะนั่งไหมคะ
โอเค อาจจะอาจจะฟังดูเชยนะ
พูดยาวไหมจะนั่งไหม
สั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงๆเลยนะ
เออ
listen to your heart
อืม
อืม
จริงๆ
เจอจริงเจอจริง
<laughs>
if you don't listen to your heart ถ้าไม่ฟังในความในสิ่งที่ตัวเองมี passion มีความต้องการรักอะไร ถ้าไม่ฟังหัวใจตัวเองว่าตัวเองรักอะไรแล้วจะไปฟังอะไรได้จากที่ไหน ต้องฟังจากตัวเองก่อน คือเหมือนที่สกายกำลังชอบการเล่นกีฬา ชอบการออกกำลังกาย
อืมกำลังเริ่มชอบเริ่มชอบ
ชอบการเล่นดนตรีแล้วคือ มีสิทธิ์ที่ชอบรักในสิ่งที่ตัวเองทำให้มากที่สุด แล้วก็แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะให้เกียรติตัวเองเวลาเวลาทำอะไรผิดพลาดเนี่ย แล้วก็เดินหน้าต่อไปเพราะว่า every day is a new day ทุกวันเป็นวันใหม่อยู่เสมอ It's so cool, life is so good
อ่ะมีอะไรมาโชว์ด้วยล่ะ
อ่ะ
สำหรับเอ่อสกายเนี่ยเพิ่งจะแบบว่าสนใจตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการหนักๆเลยนะแล้วก็การออกกำลังกายในช่วงของเด็กอายุสิบสองก็สิบสามเนี่ยนุชถือว่าอะไรรู้ป่ะเป็นเรื่องที่แปลกมากคือแบบว่ามีระเบียบวินัยอ่ะแล้วเป็นมันเขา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 ทำโดยที่แบบว่าเขารู้สึกว่าเขาสนุกกับการที่จะได้ออกกำลังกายเอาโชว์กล้ามให้แม่ดูหน่อยเมื่อคืนเบ่งให้นุชแล้วจนแขนจะปีอ่ะ
อืม อืม ใช่ ยิ้มหน่อย เนี่ย
ไม
เอ้ยเออนะ
เอ้ย่ แม่เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเอออย่าไปแกล้งลูก
โอ้โหขนาดเด็กๆอย่างเงี้ย
ไม่อยากบอกเลยตอนที่พ่ออยู่สามศรีราชานะมีรูปที่พ่อภูมิใจมากหาไม่เจอแน่นอนเลยหัวเกลียนเลยนะแต่กล้ามเนี่ยขึ้นมาเป็นกล้ามแล้วแบบรูปร่างดีเล่นกีฬา
ทำไม เขาว่ายน้ำใช่ไหม
ไม่ตอนนั้นเป็นทีมโรงเรียนเป็นทีมบอลวอลเลย์กับบาสพร้อมกันเลยสามอย่าง
โอ้โห
ใช่
ไม่มีอะไรทำแน่ๆเลย
โอ้โห ผมไม่รู้ไม่ไม่มีอะไรทำแน่ๆเลย
<laughs> น่าจะไม่มีอะไรทำแน่ๆเลย
เออใช่จนกระทั่งมาพบรักแรก
แม่เจอแม่เจอกับพ่อวันแรกออกเดทกันที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ไม่ไม่ไม่คุย
จริง
อ่า
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
คุย คุย
เอ๊ะไม่น่าเกลียดอะทำไมพูดให้เป็น
เรื่องเรื่องเรื่องพบกันนี่มีหลายเวอร์ชันมากเลยไม่เคยเหมือนกันเลย
เวอร์ชันมันเวอร์ชันเดียวกันคือไปเจอกันตรง
ไม่
ไม่ไม่
ถนนใช
ไม่
่
เออ
เหมือนมีครั้งหนึงบอกว่าคุณตาบอกว่า คุณตาเห็นพ่ออะมาแอบมองแม่
ไม่ใช
แล้วก็แม่ม่องเหมือนกับใครอ่ะ
คุณตาบอกอย่างนั้นเหรอ
คุณตาบอกมันไม่บอกว่าอ๋อคุณตาเขาคิดดีแม่ว่า เล่าอะไรไม่รู้แม่
ไม่เนี่ยครั้งแรกเลยที่แม่เจอคุณพ่อ
ไม่ไม่แต่จะไม่จะไม่ไม่เชื่อพ่อกับแม่ในเรื่องครั้งแรกแล้วไม่เคยเหมือนเลยสักรอบหนึ่ง
อะไรของของเจสซินเข้าใจว่าอะไร
เออ นี่ไงอยู่ตรงไหนชิดลม
ใช่
แล้วอันอันนี้ชิดลมเห
คือว่า
เพลินจิต
รอแม่
ก็จากเพลินจิตนั่งชิดชิดลมมานี่ไง
โอเคพ่ออธิบายให้ฟังนะ
ก็คือ
เหตุการณ์ที่เจอครั้งแรกอะวันแรกวันเดียวเนี่ย
อืม
จากกรุงเทพมหานครที่ตรง
อืม
อืม
เพลินจิตหน้าตึกบิ๊กบิ๊กเบนหรือบิ๊กเบลอะบิ๊กเบล
อืมอืม
บิ๊กเบล
อืมตอนนี้เป็นทาโกเบลนะ
เอ่อถ้าตรง เอ่อทาโกเบลเออแล้วก็แล้วก็วันเดียวกันนั้นเนี่ย
เออ อืม
มาอยู่ที่นี่ที่เกาะลอยเพราะว่าแม่น่ะมากับพ่อกับเพื่อนๆเนี่ยมาที่งานอัสสัมชัญ
อ๋อ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยนะ
ศรีราชา อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
หนีหนีหนีพ่อแม่ไป
วัน ไม่
อย่าอย่า
ใช่
หนีพ่อแม่มาหนีเหรอ
<laughs> เจอพ่อวันแรกนะลูกเจอแบบว่าโอ้โหพ่อเสียศูนย์มากเลย
เอ้ยคัดคัดคัด